สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปเยี่ยมลูกสาว แต่ลูกสาวนอนนิ่งค่ะ เพื่อนๆ ไม่กระดุกกระดิก ไม่มีการคืบหน้าอะไรเลย วันนี้พนักงานบอกว่าลูกสาวนอนทั้งวัน ก็ไม่รู้จะทำยังไง ขอให้ลูกสาวของแม่จงมีความสุขสวัสดี ทุกลมหายใจเข้าออก อย่าได้เจ็บ อย่าได้ปวดเลย ขอสม ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ลูกด้วยเถิด แม่ขอยกบุญทั้งหมดที่แม่ได้สร้างได้ทำมา ขอบุญนั้นจงช่วยส่งผลดลบันดาล ให้ลูกสาวของแม่จงสุขกายสุขใจ ตั้งแต่บัดนี้ในกาลบัดนี้แล้วด้วยเถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอบพระคุณที่เพื่อนๆสนับสนุน และให้อวยพรให้คำดีๆแก่ลูก ยายเพ็ญทุลักทุเลกับลูกคนนี้ มานานเรามีทุกข์ด้วยกันค่ะ และจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไปตลอดชีวิตจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ขอให้ลูกสาวของแม่จงสุขกายสุขใจนะลูกนะ แม่มาเยี่ยมหนูลูก ขอให้หนูจงรับรู้ว่าแม่รักหนูมากๆ รักแม่ขอมอบกายถวายชีวิต หากเป็นไปได้ ขอให้ลูกจงเป็นสุขในกาลบัดนี้แล้วด้วยเถิด สุขกายสุขใจนะคะคนเก่ง แม่ยกบุญให้ลูกลูก จงอนุโมทนาบุญนะคะ และหนูก็ตอบสาธุสาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะ ลูกสาวแม่สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยังใส่แว่นตาอยู่เลย <laughs> เย็นแล้ว ไปเยี่ยมลูกสาวมาค่ะ แต่ผ้าอันนี้ยายเพ็ญต้องโพกนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหู ปวดหัวบ่อยค่ะ ก็เลยโพก เพื่อเป็นการปิดหูค่ะ แล้วก็เป็นที่ครอบผมไปในตัวจะได้ไม่กระเซาะกระเซิง ที่เห็นอยู่ด้านหลังตึกนั้นเป็นโรงพยาบาลค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญเพิ่งจะออกมาค่ะ ไปเยี่ยมลูกสาว ลูกสาวนอนนิ่งเลยค่ะ ไม่กระดุกกระดิก เมื่อวานนี้ก็ยังลืมตา วันนี้ไม่ลืมตาเลย นอนเงียบแล้วก็พนักงานบอกว่า เขานอนนิ่งอย่างนี้ทั้งวันเลยค่ะ อยู่ด้วยความทรมาน เหมือนตายทั้งเป็น ตั้งแต่เกิดมา เขาก็ใช้เวรใช้กรรมมา ก็น่าจะพอแล้ว เหมือนได้ยินเสียงอะไร ยายเพ็ญก็ช่วยอะไรไม่ได้มากมายค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นหนักเหลือเกิน เป็นมาตั้งแต่เกิด คือมันไม่มีคำพูดนะคะเพื่อนๆ ไม่มีคำตอบ แล้วเรื่องลูก ก็ มีหลายอย่างค่ะ อยากจะออกมาเล่าว่ายายเพ็ญน่ะ เลี้ยงลูกมาอย่างทุลักทุเลกับลูกคนนี้ ยายเพ็ญน่ะเป็นคนหัวอ่อน เขาบอกว่าให้ทำอะไรก็ทำ เรื่องลูกเหมือนกัน อันไหนมันดีก็ดี โอ้โห รถวิ่งอย่างไวเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห วิ่งอย่างไวเลยค่ะ ถนนนี้เขาไม่ไม่ให้วิ่งไวค่ะเพื่อนๆ พอรถคันนี้เห็นมาแล้ว โอ้โห ไวเลย เห็น เห็น เห็นเลยว่าวิ่งเร็ว <laughs> เดี๋ยววันหนึ่งยายเพ็ญจะออกมาแบ่งปันเรื่องลูกสาวว่า เอ่อ เขาคลอดยังไง เขา โดนเลี้ยงมายังไงตอนที่เขาเด็กๆ แล้วหมอว่าอะไรยังไง อะไรเงี้ย ลูกสาวคนโตก็เป็นคนแรก ยายเพ็ญก็ไม่รู้ว่า ไอ้ความ ความเป็นปกติอ่ะ มัน มันมีหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นยังไง เอ๊ะเพ็ญขอถอดแว่นตา โอ้ เออ ตอนนี้ก็ไม่ต้องใส่แล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ถอดแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ แดดไม่เผาแล้ว เพราะว่า เดินไปข้างหน้ามันก็มีแต่ร่มแล้วค่ะเพื่อนๆ มีแดดนิดเดียว แต่หนาวหู อยากจะเอาอันนี้คลุมจังเลยนี่ มันหนาว ยายเพ็ญขี้หนาวคนอื่นเขาเห็นยายเพ็ญคุมหมด เขาก็คงคิดว่ามันตลก <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวยายเพ็ญจะ ออกมาแบ่งปันกับ กับเพื่อนๆเรื่องลูกสาวด้วยค่ะ เพราะว่า มันเป็นชีวิตที่ไม่ปกติ ปัญหายายเพ็ญ มาพร้อมๆกับลูกสาว ในเรื่องสุขภาพสุขภาพไม่ดีและลูกสาวก็สุขภาพไม่ดีแล้วก็หาสาเหตุไม่เจอค่ะ หมอสาหมอหาสาเหตุ หมอหาสาเหตุไม่เจอค่ะเพื่อนๆ เดินข้ามถนน <laughs> คนเดินผ่านเห็นยายเพ็ญถือกล้อง ก็มองหันหลัง มองกลับหลังว่ายายเพ็ญทำอะไร <laughs> เออ ตลกดี คุยกับเพื่อนๆไปด้วยในช่วง ที่จะกลับบ้าน ไปเยี่ยมลูกสาวแล้วก็จะ เอ่อ ไปทานอาหารกับพ่อบ้านค่ะ <laughs> ก็เหมือนเดิมค่ะรู้ว่าจะกินอะไร <laughs> นี่ก็ สายแล้วค่ะเพราะว่ามันดู ดูแต่วัน หน้าร้อนมันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเมืองนอร์เวย์ หน้าหนาวนี่ป่านนี้มืดตื้อๆเลยค่ะ <laughs> แสงอาทิตย์ไม่มีอย่างนี้หรอกค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายเพ็ญออกมา บอกว่า ยายเพ็ญมาไปเยี่ยมลูกมา แล้วก็อาการก็ไม่ดี เขานอน นอนมีแต่นอน มีแต่ยาแรงๆอย่างที่ยายเพ็ญพูดมาในทุกครั้ง ยาอันติไบโอติกา มันไม่ใช่ยาธรรมดา มันเป็นยาฆ่า ฆ่า infection ทีนี้ฆ่า infection มันก็เหมือนกับว่า ฆ่าลูกสาวยายเพ็ญไปด้วยช้าๆยาอะไรก็ไม่อยู่ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วขอพรให้ลูกด้วยค่ะ ใครมีพระคาถาอะไรดีๆ อยากจะให้ยายเพ็ญสวดมนต์ให้ ลูกสาว หรือคำแนะนำดีๆก็ยายเพ็ญก็รับค่ะ เพราะว่าอยากจะให้แก อาหายขาดอะมันไม่มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็รู้อยู่ แต่ว่าตราบใดที่ลูกสาวของยายเพ็ญ มีชีวิตอยู่ ยายเพ็ญก็ไม่อยากให้ แกเจ็บนะคะ อยากให้แกมี ความสุขทุกลมหายใจเข้าออก ตลอดชีวิต เพราะว่าคิดว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเขา เขาเกิดมาใช้กรรม ที่หนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ หนักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็ฝาก เนื้อฝากตัวแล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆค่ะ ที่ รับฟังขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุก คำอวยพรทุกคำที่ดีแล้วก็ขอบพระคุณที่ติดตามชม ให้กำลังใจยายเพ็ญ ตลอดมา ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้า โชคดีทุกคนค่ะโชคดียิ่ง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 ขึ้นไปค่ะเพื่อนๆ แล้วคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ